ลูกให้หลานดอกหวา
เอ้ ยสิว่าสมทบปู
บ่ให้ออกหนาเด้อบ่ให้ท้ายหนากันที่ท้าย
สร้างวัดได้ยัง เจีย ครับ
บ่ให้ท้ายหนาลง
ถ่ายธรรมชาติไว้ซื่อๆดอกหลวงพ่อฟังแต่เสียงเอา
แล้วก็ซื้อวัดก็บ่เอา
อืม
บ้านก็บ่ให้ลง
บ่ให้ดังกันบ่
บ่ให้ลงแค่ว่าปู่พ่อสำเนียงแค่นั้น
โอ้พ่อสำเนียงเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องเลย เพิ่นบ่อยากดังเพิ่นว่า งวดก่อนให้สามกับหกเนาะหลวงพ่อเนาะ
สามกับหกเลขเด่น
เลขเด่นวิ่งสามกับหกงวดนี้เด้หลวงพ่อ
งวดนี้ให้ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวเลย
อืม
เจ็ดลาง
ให้ล่าง
ให้ลาง
ฟันล่างแม่ อ่า
บนกับล่างอาจสิมาน้ำกันเพราะว่าเจ็ดกับเขาบนคือกัน
สิบหก มีนา บุญเมื่อบุญต้นเนี่ย หกเกต ให้
เจ็ดลาง
ให้ บองวดก่อนนะสามกับหก
อ๋อ
มาตัว อ่าบัดนี้งวดนี้งวดนี้สิบหกมีข้องวดนี้ หนึ่งเมษายนเนาะ ให้
เจ็ดลาง
ให้ล่าง เจ็ด
ตัวเดียว
ตัวเดียว
หาตัวใส่เลย
บนบ่ว่าดีหลวงพ่อ
บนบ่
อ่า
บนให้แปดเจ็ดสี่ หลักสิบ
บนแปดเจ็ดสี่
หลักสิบ
ปากหลักสิบ
อ่า
ติดเจ็ด
อ่า
ติดเจ็ดอีกเนาะ
ติดเจ็ดตีคือกันติดเจ็ดนี่มาทั้งบนทั้งล่าง
อ่าติดเจ็ดทั้งบนทั้งล่างหลักหน่วยเด้หลวงพ่อ
หลักหน่วยให้ แปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหก
นั่นละจับแปดเจ็ดสี่กับแปดหนึ่งหกใส่กัน
จับใส่กันเลยบ่สามตัวนี่
จับใส่กัน เอาแปดเจ็ดสี่เป็นหลักสิบ
อ่าแปดแปด
แปดหนึ่งหกเป็นหลักหน่วย
แปดหนึ่งแปดหก เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหก สี่แปด สี่หนึ่งสี่หก อ่ะเก้าชุดด้วยพี่น้องเลย ชุดบน
ที่มีหนึ่งตัดตัดทิม
บนเนี่ยตัดที่เมื่อหนึ่งอ่ะ
ตัดทิมเลยที่มีหนึ่ง
หนึ่งยกออกกันบ่
ยกออกสี่หนึ่ง หกหนึ่งแปดหนึ่งบ่ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งบ่โอ้ยสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งตัดออก
ครับผม อืม
บน
ตัดออกนี่หมายว่า
บ่ต้องซื้อเลย ที่มีหนึ่งบ่ต้องซื้อ
อืม
คันซื้อล่างได้แต่ซื้อบนห้าม
ทิ้งหนึ่ง ทิ้งหนึ่งแปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง ซื้อล้างได้
ซื้อล่างได้บนบ่ให้ซื้อ บนขันมีเจ็ดค่อยซื้อ
อืม
ขันบ่มีเจ็ดตัดถิ่มอีก คือเจ็ดหนึ่งกับสี่หนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
ไปล่างเนาะ
ไปล่างได้
โอ้ย่านออกเม็ดเดียวเจ็ดหนึ่งอยู่หลวงพ่อ
จักแล้ว
เลขเจ็ดหนึ่งอยากพอสมควรอยู่เด้หลวงพ่อ
หนึ่งมันดับบนหนึ่งดับบน
ดังอยู่เด้ อ่า
ดับขาด
เม็ดเดียว ไปล่างเม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
จักกันนั่นจักที่ตัวใด
อืมจักสิมามันแข่งกันอยู่เนาะเจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งนี่
เออ แต่เจ็ดตัวเดียวนี่แน่นอน
เออ
มันเหลือตัวเดียวเนี่ย
โอ้ยกันซะมันก็เจ็ดหนึ่งเท่าละ ล่างนี่ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับพร้อม มันคือหลายจะบาทเนี่ย บนนี่หลวงพ่อเม็ดเดียวจับตัวไหนครับผม
เม็ดเดียว
อืม
จับสี่หก มันจับสี่หกบ่ได้มันจับได้สามตัว
ตัวใดล่ะ
สี่หกเจ็ดหกแปดหก
โอ้ แรงบน เสมอกันนี่ แปดหกเจ็ดหกสี่หกเอา เสียงปีบ่ถือว่าดี
เปบ่ถือบน
ให้สองหกก็ยังบ่เอาอยู่
เจ็ดแปดก็ไปดึงขึ้นบนเบิด
เออ
คอยก็ดึงน้ำกันขึ้นบนคือกัน <laughs> บ่ได้
โอ้
ได้ทั้งเจ็ดแปดทั้งสองหก
เออ
แต่เอาบ่ได้
แต่เลขสลับหลัก
เลขมันนั่น ดึงขึ้นบนเบิดนะว่ามันสิขึ้นบนบ่บ่ขึ้นซะแล้ว
อืมอืมอืม อืม
มันดันลงล่างไอ้เจ็ดแปด
แต่ว่าเลขหลวงพ่อชนกันกับ กับเลขที่ผมจับสูตรผมนี่ ตัวเดียวทนๆเลยหลวงพ่อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งล่างคือกัน
ได้ล่างนั่นแหละเจ็ดหนึ่ง
อ่า ไปล่างบ่ไปบน
นี่งวดลงหนึ่ง ดึงออกมาแล้วดึงออกจากนี้
อ่า
ดึงมาไว้นี้ดึงออกจากนี้เหลือแค่นี้ สามตัวเท่ากับงวดนี้
เออ
สองศูนย์สองหกสองเจ็ด อ่า
หมดก้อนเนาะ
งวดที่แล้วพาพานมาเนี่ย
เออ สองศูนย์สองหนึ่งสองหกสองเจ็ดสองแปด
สองหนึ่งสองหนึ่งบ่มีสองศูนย์สองหกสองเจ็ดแค่นั้น
โอ้บัตรสุดท้ายล่ะ
บัตรสุดท้าย
สองศูนย์สองหกสองเจ็ดโอ
อ่านี่คือเลขส้รุปเลขสรุปเออ
ตรงนี้เนาะสรุปสามหางเท่านี้
สามหางตัวนี้บนอย่างเดียว
บานี้ตัวล่างนี่แปดศูนย์เจ็ดแปดแปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดห้า
ตัวนี้ เออ นี่ก็ประดันไปซื้อบนซะที่
โอ้ อ
<laughs> แล้วออกล่างไงล่ะ
เขียนไว้บนล่างอยู่แต่
บ่อันนี้ดับดับตัวดับดับ
เอาตัวดับบ่
ดับบน
แปดเจ็ดเนี่ย
แปดเจ็ดดับบน
เออมันมาล่างที่เนาะเจ็ดแปดแล้ว
มันเอ่อ
มึงเว้ยจังคักจังแน่เลยวะ
นั่นแหละเฮ็ดเป็นดอกจันไว้พร้อม
เออ
<laughs> ตัวนี้โลดนะ ไปทื่นแล้วก็ตะเปียว่า
แห่งทื่นบนนั่นเนาะ
ทื่นบน
<laughs> เว้ยมันเสียดายคักเลยน้อง ได้เรียกฟองเดียวสืบบนนี่
อ่ะเบิ่งงวดนี้ เบิ่งงวดนี้เหลืออยู่แค่นี้
อ่างวดนี้
อ่า ที่แรกสูตรแรกคือตัวนี้สามตัวนี้
สี่หกเจ็ดหกแปดหก
แม่นมีแค่นี้
เออ
ตามที่จริงสูตรเต็มคือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้วันนี้ตัดออกดึงแล้วเหลืออยู่แค่นี้
เออสี่หกเจ็ดหกแปดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดแปด
นั่นนี่สูตรเต็มสูตร
เออเต็มสูตรสี่หนึ่ง สี่หกสี่แปดห่วยคันมันมาสี่หนึ่งวางไหนหลวงพ่อคือ
บ่มาบนบ่มาบ่มาเด็กหนึ่ง
ตัวบ่มาคักแท้
หนึ่งดับหนึ่ง
<laughs> หนึ่งดับบนที่แปดหนึ่งแปดหกแปดแปด
หนึ่งดับ
นี่ว่าสรุปลงมานี่
บานี้อันนี้ตัดอีกสูตรหนึ่งเหลืออยู่
หรือบ่แม่นตัวนี้ อ่า
มันได้จังซี่
อ่า
ได้จังซี่มันมาต่ำตัวนี้คือตัวใดคือสี่หก
สี่หกเด่นตัวเดียวเนาะ อ่า
เขาไม่อีกสายหรอก
ผู้ใดละวะโทรมา เอาละ ซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ย เอาแต่ล่างหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่ละดังคัก
เนี่ยมันเหลือเจ็ดตัวเดียว
ที่มาบ่
มันเหลือเจ็ดตัวเดียว
อ่าหลวงพ่อว่าเหลือเจ็ดตัวเดียวท่าน
หนึ่งนี่ดับบน
อืม
เพราะเลขสองตัวนี่หนึ่งสิเป็นบนเจ็ดสิเป็นล่าง
อ่า
หนึ่งดับบนก็เลยเหลือเจ็ดล่างตัวเดียว
โอ้ ขอบคุณหลวงพ่อหลายๆวันนี้ที่ให้ข้อมูล เอฟ ซี แฟนช่องกันนำไปพิจารณาเบิ่งซะละ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดที่มาตาม สิมาตามนัดบ่วันที่หนึ่ง มีนาเอ่อเมษายนสองห้าหกเจ็ด นะครับ มั่นใจได้ได้มันเจ็ดตัวเดียวล่างเนาะหลวงพ่อเนาะ
แม่น
มั่นใจคัก
มั่นใจครับ
อืมนี่ละตัวหลวงพ่อมั่นใจคักอะเจ็ดตัวเดียวล่างนี่เพิ่นว่า จัดล่างอะไรนะพี่น้องนะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่มันจะมาบ่หรือที่ไปเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด นี่ละ แขนแขนอ้าวอำลาพระจากทำนี่ละครับผมขอบคุณหลวงพ่อหลายๆอืมหลวงพ่อบังให้พร เอฟ ซี อย่างน้อยบ่ครับ <laughs>
ให้โชคดีทุกคนทุกคนเด้อ
อ่าโชคดีสุขคนนะพี่น้องอาจารย์หลวงพ่อว่า
โชคดีทุกกัน